สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะที่อยากจะมาสอนทุกคนนะคะ นวดหน้าให้คนอื่นนะคะ หลังจากที่คลิปที่1นะคะ สอนนวดหน้าตัวเองไปแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ส่งข้อความมาสอบถามกันว่า ช่วยสอนนวดหน้าให้คนอื่นด้วยได้ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีภาวะความเครียดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนื่องจากที่เรามีได้รับ ผลกระทบนะคะจาก เชื้อไวรัสนะคะโควิด -19 นะคะ ตอนนี้เนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่กล้าไปแล้ว จะไปเดินห้างนะคะ ก็ไม่กล้าไปนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราควรจะต้องกลัวไว้ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสำหรับคนที่เคยออกไปข้างนอกนะคะ เคย ออกไปทำงานนะคะ เจอคนหรือว่าไปเดินห้างไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าไปร้านอาหารนะคะ ไปทานอาหารไปสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย มันจะอึดอัดมาก คือเข้าใจค่ะ จุดนี้เข้าใจมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือสายสุขภาพค่ะ คนที่รักการออกกำลังกายนะ เหมือนพัดเนี่ย ทุกเช้านะคะ จะต้องไปฟิตเนสค่ะ หรือไม่ก็ต้องไปสตูดิโอโยคะนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าทุกที่ปิดหมดเลยนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยเครียดแล้วก็รู้สึก อึดอัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นการดีที่จะมาสอนนะคะ ให้เรานวดหน้าให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ย จะได้ใช้ทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านนะคะ เราใช้ช่วงเวลานี้แหละเป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเราก็ช่วยนะคะ คนที่เรารักเนี่ยให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะคะ เพราะว่าบนหน้าของเราเนี่ยมันมีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวการตัวก็เหมือนกันค่ะ การนวดตัวเนี่ยก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ด้วยนะคะอ่ะพอและพูดเยอะเกินไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะนางแบบเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มที่เราทำความสะอาดนะคะ เราทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้น้ำมันนะคะ เราใช้น้ำมันค่ะ ปึ๊บ เราจะหยดลงไปที่ฝ่ามือของเรานะคะ ประมาณสัก 3-4 หยดก่อนนะคะ แล้วเรา ดูที่ใบหน้าเขาถ้าไม่พอเราค่อยเติมใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราละเลงน้ำมันให้ทั่วมือนะคะ แล้วเราก็ ทาน้ำมันไปที่หน้าของ คนที่เราต้องการจะนวดนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าหน้าเขาแห้งเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยผิวขาดน้ำนะคะ เราก็เติมน้ำมันเพิ่มได้ค่ะ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว หน้ามันจะมันเกินไปค่ะ แล้วเราก็เปลืองด้วย เราค่อยๆเติมเข้าไปค่ะ เรามาเริ่มลายที่1กันเลยนะคะ ลายที่1เราแก้มด้านนอกนะคะ ลากตั้งแต่คางมาถึงหน้าหูนะคะ เราจะนวดเป็นวงรีนะคะ ต่อกัน เวลานวดนะคะ ให้นวดเนี่ยหันเข้าหานิ้วหัวแม่มือตัวเองตลอดเวลานะคะ จะได้ยกกระชับด้วยค่ะ เริ่มนะคะ ไปพร้อมกันค่ะ ทำนวดเป็นวงรีต่อเนื่องกันนะคะ แก้มด้านนอกนะคะ ตั้งแต่หน้าหูไล่ลงไปหาคางนะคะ พอมาถึงคางแล้วปุ๊บลากกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่คือหน้าหูค่ะ ทำประมาณ 5 ถึง 10 ทีก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็นวดไปเลยนะคะ 10 ทีนะคะ รอบที่2แล้ว เริ่มที่หน้าหูใหม่ค่ะ เวลากดนะคะ ก็กดให้มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ มันจะได้ถึงกล้ามเนื้อด้วย เขาก็จะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าเขาด้วยนะคะ ไปค่ะ รอบที่4แล้ว ปึ๊บปึ๊บ วิธีนะคะ จะช่วยให้คนที่ได้รับมาการนวดนะคะ เขาจะรู้สึกหน้าเขาจะผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่า แต่ละวันนะคะ เรามีการใช้กล้ามเนื้อใบหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งเรายิ้มเราหัวเราะเราพูดเราคุยเรากินข้าวนะคะ กล้ามเนื้อเราขยับแล้วเนี่ยบางที กล้ามเนื้อเขาคลายตัวไม่หมดนะคะ ก็จะรู้สึกว่า เลือดลมมันไหลเวียนไม่ค่อยดี บางคนก็รู้สึกแบบเมื่อยๆหน้านะคะ โดยเฉพาะที่คนที่เครียดนะคะ มันจะเมื่อยตึงแบบหน้าตึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปถึงหน้าเหมือนเรารู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยผ่อนคลายนะคะ วิธีนี้ก็ช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ แล้วก็เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าก็จะสดใสมากขึ้นด้วย ที่สำคัญผู้ได้รับบริการนะคะ จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ พอเรานวดครบแล้วนะคะ แก้มด้านนอกไปแล้วนะคะ จบที่คางปุ๊บ จากนั้นนะคะ เราจะต่อด้วยด้านในค่ะ แก้มด้านในจะลากจากคางนะคะ ขึ้นมานะคะ ผ่านร่องแก้มนะคะ ใต้ตานะคะ วนเป็นวงรีแนวตั้งนะคะ วนแบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็ใช้ เราสามารถใช้ปลายนิ้วได้เลยนะคะ เวลานวดผ่อนคลายเนี่ย ใช้ปลายนิ้วค่ะ ลากขึ้นมาค่ะ จากคางขึ้นมานะคะ ผ่านข้างจมูกนะคะ ขึ้นมาถึงใต้ตา เราไม่ต้องถึงใต้ตาซะทีเดียวนะคะ ประมาณสัก แถวแถวกึ่งกลางของจมูกนะคะ ขึ้นมานะคะ เวลาทำก็ให้มันมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ได้เลยนะคะ 10 ทีค่ะ 10 ที นางแบบของเราอย่าเพิ่งหลับนะคะ หลับหรือยังเอ่ย
ยัง
เริ่มผ่อนคลายไหมคะ
ผ่อนคลายค่ะ เคิมๆ
เคิมๆแล้วนะคะ หลับได้แต่อย่ากรนนะคะ คลิปนี้จะออกสื่อนะคะ ถ้ากรนเราจะแท็กนะคะ ว่านางแบบคือใคร 10 ทีนะคะ 10 ทีนะคะ อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่นวดเพื่อจะยกกระชับด้วยนะคะ เราจะนวดเข้ามาหานิ้วหัวแม่มือของเราค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครบ10ทีแล้วนะคะ เส้นที่3ค่ะ คือเส้นใต้คาง เราเอามือนะคะ ฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ ทั้งแถบเลยนะคะ ลูดใต้คางขึ้นมานะคะ ลูดมาหลังหูค่ะ ซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวานับเป็น1นะ เราทำ10ทีค่ะ ปึ๊บ เหมือนท่านวดหน้าตัวเองเลยค่ะ ท่านี้ 10ทีนะคะ 10ที ซ้ายขวานับเป็น1นะคะ เวลาลูดนะคะ พยายามลูดใต้คางนะคะ ให้มาถึงหลังหูเลยนะคะ จะได้เป็นการเดนน้ำเหลืองให้ ลูกค้าของเราด้วยนะคะ เราสามารถโยกตัวได้เพราะว่าเราจะได้ มา ไม่ต้องใช้แรงของเราเยอะนะคะ ใช้เป็น body weight นะคะ ถ่ายเทน้ำหนักไป ปึ๊บ แล้วเราเองก็ได้เหมือนออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เราได้บริหารเอวไปด้วยนะคะ เอวเราก็จะคอดสวยนะคะ ซ้ายขวานับเป็น1นะคะ 10ทีนะ พอครบ10ทีแล้วปุ๊บ เส้นที่ อันนี้3แล้วนะ เส้นที่4นะคะ เรากางนิ้วนะคะ 2นิ้ว ปึ๊บ หนีบไปตรงริมฝีปากนะคะ เราจะได้นวดกล้ามเนื้อรอบๆปากด้วย ลูดขึ้นมานะคะ หาหน้าหูนะคะ หาหน้าหูนะคะ ถ้าตรงนี้เนี่ย ได้ให้2ท่านะคะ สำหรับคนที่ถนัด อาจจะใช้นิ้ว2นิ้วเนี่ย กางแล้วก็หนีบริมฝีปากขึ้นมาหน้าหูได้ หรือกับอีกกรณีหนึ่งนะคะ เราใช้นิ้วหัวแม่มือค่ะ แตะตรงเหนือริมฝีปากนะคะ แล้วก็ลูดขึ้นลงนะคะ ให้รอบๆ เห็นไหมเอ่ย รอบๆริมฝีปากนะคะ เพราะว่าตรงรอบๆริมฝีปากเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่นะคะ บางทีเขาก็จะเมื่อยเพราะว่าแต่ละวันเนอะเราพูดนะ <laughs> เราพูดเยอะ ถ้าใครพูดเยอะก็จะเมื่อยเยอะนะตรงนี้ แล้วเราก็ขยับปากนะคะ กินข้าว ดื่มน้ำ แล้วพวกนี้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ มัน ใช้งานเยอะบางทีเขาไม่ได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เวลานวดตรงนี้เนี่ยปุ๊บ อายุมากขึ้นปากเราไม่เหี่ยวนะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ นิ้วหัวแม่มือเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ลูดขึ้นลงนะคะ รอบๆริมฝีปากนะคะ หรือจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ หนีบนะ หนีบกล้ามเนื้อเหนือริมฝีปากกับล่างริมฝีปากนะคะ หนีบขึ้นมา ไปต่อค่ะ ท่าต่อไป ข้างจมูกค่ะ แล้วเอานิ้วของเรานะคะ นิ้วชี้ของเรา ลูดตรงข้างๆนะคะ ข้างปีกจมูกขึ้นมาหาใต้หัวคิ้วนะคะ ผ่านหัวตาแล้วจบที่ใต้หัวคิ้วแล้วกดนิดนึงค่ะ ตรงนี้เขาจะสบายฟินมากเลยค่ะ สบายไหมคะ นะลูด
บายค่ะ
ข้างละ5ทีนะคะ เสร็จแล้วมาลูดตรงสันจมูกค่ะ 5ที มาข้างขวาด้วยค่ะ ลูดนะคะ ลูดขึ้นมานะคะ ลูดขึ้นมา ให้มาถึงหัวคิ้วเลยค่ะ พอถึงตรงใต้คิ้วนะคะ กดนิดนึง เราจะรู้สึกสบาย ปุ๊บจากนั้นมารอบตาค่ะปุ๊บเราลูดนะคะตั้งแต่คิ้วนะคะ ผ่านมาขมับนะคะ ลากมาใต้ตาค่ะพอตรงใต้ตาปุ๊บเราวนนะคะ วนเข้าหานิ้วหัวแม่มือนะคะ ไม่ต้องกลัวเหี่ยวเพราะว่าเรามีน้ำมัน ท่านี้นะคะจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อตานะโหตรงนี้เห็นไหมเขาจะกึกๆนะคะบางคนถ้าเรานวดให้เนี่ย เนี่ยค่ะคือกล้ามเนื้อตาเขาใช้งานเยอะมันจะรู้สึกเหมือน กึกๆเป็นก้อนอะเพราะว่ากล้ามเนื้อตามันรัดตัวมากเกินไปค่ะเพราะว่า บางคนก็ใช้สายตาเยอะใช้ จ้องคอมพิวเตอร์จ้องมือถือใช้ดูเนาะเข้าใจค่ะช่วงนี้มันมีข่าวเยอะเราก็ต้องติดตามข่าวใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อตาเราก็ใช้เยอะมากเลยแล้วก็คลายนิดนึงค่ะวนนะคะแล้วมาลูดใต้หัวคิ้วลูดออกไปที่ขมับค่ะ แล้วก็อีกสักหนึ่งรอบก็ได้ค่ะ ให้ได้ผ่อนคลาย นวดเป็นวงกลมนะคะวนเข้าหานิ้วหัวแม่มือตลอดเวลานะคะนวดใต้ตานะคะนี่นวดใต้ตา แล้วก็ลากมาหัวตาค่ะ กดที่หัวคิ้วนิดนึงแล้วก็ลูดตรงคิ้วนะคะลูดออกไป แล้วก็วนนิดนึงจากนั้นมาหน้าผากนะคะใช้นิ้วของเราค่ะปลายนิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะวนเป็นวงกลมเล็กๆนะคะต่อกันตรงกลางหน้าผากนะคะ ตรงระหว่างคิ้วนะคะขึ้นมาหาไรผมนะคะแล้วก็ขยับไปนิดนึงค่ะขยับไปทางขวาก่อนก็ได้ ขยับไปให้ทั่วหน้าผากนะคะเราเลือกทีละเส้นนะคะจะเป็นกลางนะคะแล้วมาทางขวาก่อนนะคะ ให้ทั่วๆค่ะวนนะคะวนเป็นวงกลมเล็กๆนะคะ วนมาที่ขมับค่ะวนเป็นวงกลมเล็กๆเลยตรงขมับนี่ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราลงน้ำหนักเนี่ย เราเลือกทางใดทางหนึ่งถ้าสมมติว่าเราจะลงน้ำหนักตอนขึ้นนะคะตอนจังหวะที่เราลงเนี่ยเราผ่อนหน่อยนะคะแล้วขึ้นก็ค่อยหนักไปอย่าแบบขึ้นก็หนักลงก็หนักนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะเวียนหัวนะคะตรงนี้มันจะมีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะคะก็อันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราวนข้างขวาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนมาวนข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยเราใช้มือซ้ายก็ได้หรือถ้าใครไม่ถนัดจะใช้มือขวาทั้งสองข้างก็ได้นะคะแต่ถ้าเราใช้สองด้านให้ได้นะคะ มันก็จะ ได้บริหารแขนทั้งสองข้างเลย แล้วก็ค่อยๆวนไปนะคะ นี่ค่อยๆวนนะคะนางแบบเราตอนนี้ดูนิ่งไปแล้วนะคะ
จะหลับ
เดี๋ยวเรา <laughs> อย่าลืมนะคะตรงขมับนะคะ เราวนสมมุติว่าเราเลือกเราดึงขึ้นนะคะดึงขึ้นให้มีน้ำหนักเราก็ต้องลงให้เบานะคะ พอเราทั่วแล้วใช่ไหมครับเราจบด้วยใช้สันมือนะคะ แตะไปตรงที่กลางหน้าผากนะคะตรงกลางหว่างคิ้วนะคะ ค่อยๆรูดขึ้นมาค่ะรูดแล้วพยายามให้มือแนบที่สุดนะคะแนบมาจนถึงปลายนิ้วค่ะแนบมาแล้วเอาปลายนิ้วนะคะกดดึงคิ้วขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วให้มือนะคะนิ้วเราลากมาถึงไหล่ผมเลยนะคะ ส้นมือค่ะวางที่ หว่างคิ้วก่อนนะคะแล้วค่อยๆลูดขึ้นมานะคะลูดขึ้นมาปุ๊บเอานิ้วลากมาด้วยนิ้วอย่าเพิ่งหลุดจนนิ้วเรามาถึงไหล่ผมค่อยๆปล่อยค่ะทำ5ทีนะคะเหมือนท่านวดหน้าตัวเองเลยนะคะท่านี้ ปึ๊บท่านี้ก็เราก็จะสบายมากนะคะเส้นประสาทนะคะตรง หว่างคิ้วนะคะตรงหน้าผากก็ค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะคนที่ใช้สายตาเยอะนะคะตรงนี้เขาก็จะปวดหัว บางครั้งก็จะปวดหัวปวดตานะคะทำแบบนี้ก็ช่วยแก้ไมเกรนได้ด้วยนะ ลูดขึ้นมานะคะ5ทีนะ หรือถ้ามีเวลาจะลูด10ทีก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายและช่วยเรื่องยกกระชับด้วยนะคะ เสร็จแล้วมาทางด้านข้างนะคะด้านข้างแนะนำถ้าเรานวดให้คนอื่นแนะนำให้ปาดมาข้างๆแล้วปลายนิ้วมือเราให้มาถึงขมับแล้วเรากดขมับนิดนึงนะคะซ้ายขวาเอามือซ้ายค่ะปาดไป ปึ๊บเอี้ยวตัวนิดนึงนะคะจะได้บริหารเอวค่ะ ซาร่า มันยอดมากนะคะตัวนี้เราเอี้ยวเอวนิดนึงค่ะเราก็จะได้ ไม่ปวดแขนด้วยนะคะ อันนี้คำเตือนอยากให้ ทุกคนนะคะนักเรียนทุกคนนะคะหัดใช้การเอี้ยวตัวให้เป็นเพราะว่าถ้าเรานวดให้คนที่บ้านแล้วนะคะเชื่อเลยเขาจะติดใจ แล้วเราจะนวดบ่อย เราจะได้มีเทคนิคให้เรานวดยังไงให้เราไม่เมื่อยนะคะเอี้ยวตัวนิดนึงค่ะ ปาดเอ็ด เอี้ยวตัวนิดนึงค่ะเหมือนเรากำลังนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วเรา เอี้ยวตัวนิดนึงนะคะ นี่นะคะปุ๊บซ้ายขวานะคะนับเป็น1นะคะทำประมาณ 5-10 ทีนะคะเอาตามที่เรารู้สึกว่าเรา ทำได้นะคะมีให้เรามีเวลานะคะถ้าเวลาน้อยก็5ทีนะคะถ้ามีเวลามากหน่อยก็10ที ปุ๊บจากนั้นเสร็จแล้วนะคะกึ๊บเดนน้ำเหลืองค่ะอย่าลืมทุกครั้งให้เดนน้ำเหลืองด้วยเพื่ออะไรเพราะเวลาเรานวดแล้วเนี่ยพวกของเสียบนใบหน้านะคะต่อมน้ำเหลืองมันถูกกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดมันเพิ่มขึ้นนะคะมันอาจจะมีของเสียที่ ถูกขับออกมานะคะเราก็เดนน้ำเหลืองนะคะตามกรอบหน้าเนี่ยทิ้งออกไปให้ด้วยผิวหน้าลูกค้าจะใสขึ้นแล้วก็ป้องกันอาการเกิดสิวด้วยค่ะ วิธีเดนน้ำเหลืองนะคะง่ายๆเลยค่ะก็แค่เอาปลายนิ้วมือนะคะแตะที่ไรผมนะคะแล้วก็ลูดไปนะคะลูดให้มีน้ำหนักพอประมาณนะคะผ่านหน้าหู ลูดลงมานะคะผ่านตรงคอนะคะตรงข้างๆไหปลาร้านะคะอย่าไปจับกระดูกไหปลาร้าเขานะเอ้ยตรงข้างๆลูกกระเดือกอะค่ะ ลูดลงมาหาไหปลาร้าเอาใหม่นะ ไรผมค่ะลูดมาผ่านหน้าหูนะคะ ผ่านคอลงมานะคะ ลูดลงมาตรงมาไหปลาร้าค่ะ ทำแบบนี้ 5-10 ทีนะคะ สมมุติว่าถ้าเรานวดแต่ละท่า 10 ทีนะคะ ตอนเดนเราก็เดนไปเลย 10 ที อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ให้มาถึงไหปลาร้าเลยนะคะ แบบนี้ผิวหน้าลูกค้าเขาก็จะใสขึ้นนะคะ โอกาสที่จะเกิดสิวก็น้อยลงด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แถมให้นิดนึงนะคะ สำหรับใครที่อยากจะยกกระชับ กล้ามเนื้อคอนะคะ วิธีง่ายเราอาจจะเอียงคอลูกค้านิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาฝ่ามือของเราค่ะ ลูดตรงกล้ามเนื้อคอนะคะ ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาซ่อนไว้หลังหูนะคะ ขึ้นมาซ่อนไว้หลังหูนะคะ ถ้าสมมติอย่างเงี้ย เคสนี้เขามีอาการคอเขาตึงมากนะคะ เรานวดยกยังไงมันก็ไม่ขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อมันตึง มันรั้งกันอยู่นะคะ เราต้องไปแกะเส้นต้นปัญหา เจ้าปัญหาก่อนค่ะ เจ้าปัญหาจุดเกาะเขาก็คือตรงบ่านะคะ บ่าเขาค่อนข้างจะตึงนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการนวดนิดนึงนะ กดใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ กดนวดตรงบริเวณบ่าของเขานะคะ ให้จุดเกาะของกล้ามเนื้อเนี่ย มันได้คลายตัวก่อนนะคะ เพราะถ้ามันตึงตรงนี้มันรั้งมากอะนวดคอยังไงยกยังไงมันก็ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันโดนดึงมาตั้งแต่บ่านะคะ เรานวดคลายนิดนึงค่ะ แล้วกล้ามเนื้อคอนะคะ เราอาจจะลูดลงก่อนเพื่อให้คลายก่อน คลายตัวก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการเดนน้ำเหลืองด้วย ไม่ต้องกลัวเหี่ยวนะคะ เรามีน้ำมันอยู่แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณนี้เป็นกล้ามเนื้อค่อนข้างมัดใหญ่นะคะ มันไม่เหี่ยวง่ายๆ สาเหตุที่คอเหี่ยวก็คือ ไขมันมันน้อยลงค่ะ กล้ามเนื้อมันฝ่อลงค่ะ มันก็เลยเหี่ยว นะ มันไม่ได้เหี่ยว ถ้าเรา ลูดลงนี้มันไม่ทำให้เหี่ยวนะคะ แต่ว่าเรานวดยกกระชับนะคะ เราจะนวดขึ้น ปึ๊บ เรานวดขึ้นมาค่ะ เอามาซ่อนไว้หลังหูนะคะ เหมือนคนที่เวลาเขาไปทำศัลยกรรมดึงคอเนี่ย เขาก็จะดึงทุกอย่างมาซ่อนไว้หลังหู แล้วก็มาเย็บไว้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บไป ประมาณสัก10ทีนะคะ 10ทีจะดี จะเห็นผล ปึ๊บ แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งค่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็ตึงมากนะคะเนี่ย ตึงมากนะคะ ไหล่ตึงมากก็กดไหล่เขานิดนึงค่ะ ให้ไหล่เขาคลายนิดนึงก่อน แล้วคลายกล้ามเนื้อคอนิดนึงนะคะ ลูดลงนะคะ ลูดตั้งแต่หลังหูนะคะ จนมาถึงบ่านะคะ ลูดลง ให้คลายก่อน จากนั้นก็นวดยกค่ะ ยกขึ้นมา นวดตรงคอนะ ยกขึ้นมาซ่อนไว้หลังหูนะคะ ประมาณ10ที นี่ผิวหน้าเขาก็ดูใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆวันนี้ก็เป็นสาธิตการนวดนะคะให้กับคนอื่นนะคะเพื่อผ่อนคลายใบหน้าแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มันก็ช่วยยกกระชับด้วยค่ะเดี๋ยวไงคลิปหน้าถ้ามีเวลานะคะเดี๋ยวจะมาสาธิตการนวดยกกระชับนะคะอย่างเต็มรูปแบบให้ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะก็สอบถามมาได้ค่ะแล้วก็ลองทำดูนะคะเชื่อเลยว่าคนที่ได้รับบริการเนี่ยเขาจะมีความสุขมากนะคะใครถ้าเราทำอะไรที่เหมือนเราช่วยคนให้ มีความสุขขึ้นผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันเนาะอยู่บ้านกันก็หากิจกรรมนะคะทำที่บ้านกันนะคะโอเควันนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย